ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูทุเรียนนะฮะเป็น สวนของคุณครูยงยุทธนะฮะเนี่ยเจ้าของสวนอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียน100กว่าต้นนะครับ100กว่าต้นเลย ปลูก 12 สิงหานะครับคุณครูบอก ดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ นี่ฮะโอ้โห ท่อเมนสุดยอดนะครับ คุณครูมันช็อตบ่ครับน้ำเวลาเปิด มันโหลดบ่มันกระจายดีทุกหัวบ่ครับ กระจายดีทุกหัวเลยโอ้ ครับ นี่ครับระบบน้ำใช้ท่อนี่ฮะ เนี่ย100กว่าต้นก็ใช้รุ่นนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับนี่การวางระบบ นะครับใช้เครื่องยนต์นี้ก็ ถ้าเครื่องยนต์ 7-8 แรงก็ประหยัดดีนะฮะประหยัดได้นะครับใช้ท่อน่าจะประมาณ3นิ้วหรือ4นิ้ว ท่อ4นิ้วนะครับท่อเมนใหญ่เลยยิงยาวแล้วก็แยกเข้าไปใน แยกย่อยเข้าไปนะครับ100กว่าหัวเนี้ยกระจายได้ดีนะครับได้ดีไม่มีปัญหานะครับไม่มีสะดุดทุกตัวในใจ น้ำได้ถ้าเหวี่ยงได้แรงนะครับเราถ้าเราทำอันนี้ก็จบเลยนะครับ นี่ครับ จบเลยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นก็ปลูกวันที่12สิงหาวันแม่นะครับ เนี่ยนะครับ12นี้ก็เดือนตุลา เดือนกว่าๆนะครับก็ติดแล้วนะครับรากระบบรากติดแล้ว ไม่ใช่เดือนกว่าๆกันยาสิงหาเกือบเข้า2เดือน ดีฮะดูระบบน้ำวางนะครับ ใช้เมนเป็นเมนใหญ่ก็ได้นะครับเข้าไปก็ PE นะครับแล้วก็ลดต้นทุนลงได้นะครับเนี่ย วางเข้ามาต่อเข้ามา2ระบบ แต่ถ้าได้ตรงกลางนี่จะพอดีหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกชุดหนึ่งนะครับตรงนี้ ดูครับเป็นแถวเป็นแนว100กว่าต้น มีข้าวแซมด้วยนะฮะเนี่ย เพื่อไม่ให้พื้นที่มันว่างนะครับ มีน้ำเดี๋ยว ก็ต้องดูต่อไปว่าระบบน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย มีพริกด้วยนะครับ มีพริกผสมผสานด้วยนะครับ ต้นนี้สวยนะครับ ใบไม่ชะงักไม่มีปัญหาเลยนะฮะแตกยอด แต่ว่าคือเราต้อง ลงรายละเอียดเรียกกับพวกจุลินทรีย์ดีๆหน่อยนะครับพวกเศษ วัสดุที่มัน เนี่ยก็เอาออกก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนก่อนน่าจะถมอยู่ตรงนี้ นะครับเอาออก เป็นพวกหญ้าพวกอะไร อันนี้พายุเข้านะครับช่วงนี้ มีอยู่หลายต้นด้วยกันนะครับเนี่ย100กว่าต้นบางทีก็เป็นชุดคู่นะฮะชุดคู่น่าจะเป็นชุดคู่ตรงเนี้ยนะครับต้นมันเยอะนะครับน่าจะใส่ชุดคู่ไป นะฮะเนี่ย แต่ก็ชุดคู่ก็ยังห่างอยู่ห่างมากนะครับ พอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยดูใน อนาคตต่อไปนะครับ อันนี้ช่วงแรก ที่ <coughs> มาทำโคกหนองนาโคกตรงเนี้ยผมก็ เข้ามาดูอยู่นะครับใช้แมคโครญาติๆกันนี่แหละนะครับ ความ ระยะน่าจะก็น่าจะได้กันอยู่นะครับ ประมาณสักน่าจะอยู่ประมาณสัก7 เมตรนะครับ ต่อต้น7 เมตรก็ได้อยู่นะครับแต่ ระหว่างต้นยังจะแคบๆอยู่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใน อนาคตต่อไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่บริหารจัดการสวนนะครับ นี่ก็ยัง ไม่ค่อยไม่สู้ดีนะครับน่าจะไม่รอด นะน่าจะไม่ไหว ก็ดินด้วยนะครับทุกอย่าง หลายอย่างนะครับต้นมัน เราก็ไม่กล้าพูดมากนะครับก็คือต้นมันยัง ผิด วิสัยอยู่นะครับยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับน่าดูจากอาการแล้วน่าจะได้ซ่อมอีกเยอะอยู่นะฮะซ่อม นะฮะสวยสวยอยู่ต้นนี้ได้อยู่ นะครับ ถึงนู่นนะครับแถวนู่นมีอยู่ แถวละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ต้น 9 ต้น 10 ต้นนะฮะ ก็สลับสลับวนเวียนกันไป นะครับ ยัง มือใหม่นะฮะก็เป็นมือใหม่ด้วยกันนะครับส่วนคุณครูยงยุทธก็เคยลงในคลิป แรกๆเลยนะฮะเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะฮะ สภาพก็โอเคอยู่ นะครับตอนนั้นแต่แกใช้ดินภูเขาไฟปลูกนะครับ เปลวดินภูเขาไฟจาก อันนี้ก็น่าจะถอดไม้ได้แล้วนะครับ ปล่อยไหนไปแล้วนะฮะไม่ต้องพยุงแล้ว ให้ลำต้นมัน มีการดึงรากนะครับ ก็คือโดยธรรมชาติของต้นไม้ ถ้าเกิดการ พยุงนะครับมันก็เหมือนคนเราถ้าเกิดการพยุงก็จะไม่มีการหัดเดินเหมือนเด็กนะฮะอันนี้ก็ถ้าเราใส่กิ่งไม้ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ ต้นมันก็จะไม่มีการที่จะแบบว่ารากพุ่งออกก็คือ เหมือนกับมีอะไรค้ำอยู่เราไม่ไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยยังไงเราก็ไม่ล้มนะครับแต่ถ้าโดนลมพัดมากๆนะครับการปรับตัวคือมันจะต้องแผ่รากออกไปอีก การแผ่รากก็คือทำให้การดูดอาหารได้อย่างรวดเร็ว นะฮะนี่ก็ผมคิดว่านะสมมติว่านะครับ พอได้นะครับสวยอยู่2 เดือนนะครับเดี๋ยวอีก 3-4 เดือนเราค่อยมาติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูท้ายหัว <laughs> ท้ายกระบวนปิดอย่างนี้เลยก็ได้ เนี่ยท้ายกระบวนนะครับใหญ่นะฮะท่อประมาณ2 นิ้ว นะครับท่อ2 นิ้ว เนี่ย ใส่ปุ๋ยทุ่งนาด้วย แบบบ้านๆนะครับไม่รู้ จะมีลูกหรือเปล่า <laughs> น้ำมันน้อย เนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 เดือนจะพามาติดตามที่สวนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนั้นก็ต้องเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ให้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ จะดีมากเลย นะฮะ เดี๋ยวเราสำรวจว่าข้างในมีอะไร อ๋อปูนโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์ ใช่ไหม งอกงาม สวยอยู่นะครับเนี่ยแกก็แซมพริกไปด้วยนะ แซมพริกไปด้วยแต่ ไม่ต้องเอาเยอะนะ <laughs> มันเหนื่อยตัวเองนะครับแค่เราบำรุง ต้นนี้ก็ลำบากแล้วนะฮะ ใช้ได้อยู่นะครับ ในระดับหนึ่งเลย ตรงนู้นก็คงไม่ไปรีวิวนะครับ มีพริกก็มีลูกแล้วนะครับได้เก็บขายเป็น ค่ายงค่ายาไปนะครับเนี่ยสูตรการให้นะครับก็คือจะ จิ้มลงไปในดินนะครับแล้วก็ฝังปุ๋ย นะฮะ ดูการให้ปุ๋ย นะครับคุณครูก็ปลูก พืชพวกนี้จะสวยมากนะครับมือ เหมือนกับหัตถ์พระเจ้าในการปลูกผลไม้เลยนะฮะ จะสวยมากนะครับเนี่ย นะครับสวยสวยอยู่นะครับแต่อีก 2-3 เดือนเรามาติดตามดูต้นนี้ก็เริ่มได้นะฮะ บางทีก็ได้ร่มด้วยได้ความสดชื่นจากอากาศด้วยนะครับ มาผสมผสานเดี๋ยว ในครั้งหน้าเราคงจะได้สัมภาษณ์นะครับคุณครูว่าทำแบบไหนดีนะครับแต่ตอนนี้คือ ยังเริ่มใหม่ก็ ค่อยว่ากันในคลิปหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับผม